안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ย BABYMONSTER เริ่ม sound check แล้วที่ฮ่องกง Day 2 นั่นเอง มาแล้วในวันนี้กับการขึ้น sound check ได้รับช่วงเวลาประมาณ 4 โมงตรง เด็กๆ BABYMONSTER ก็ขึ้นบนเวทีไปเจอกับแฟนคลับนะครับที่ได้เข้าไปดูในรอบ sound check ไปร้องเพลงไปเล่นไปสร้างความสนุกเฮฮาด้วยกัน ซึ่งบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับในวันนี้เด็กๆ BABYMONSTER เนี่ยเขาก็มาแบบสวยฉ่ำกันเลย แต่ละคนเขาจะมีลุคมีสไตล์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ก็เน้นความชิลเพื่อเตรียมตัวที่จะไปใส่ชุดปังๆ แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันในแบบรอบจริง แสดงจริง ขึ้นเวทีจริง พร้อมกับชุดและหน้าผมที่จัดเต็มครบ finish look กันไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยคนเนี่ยก็เปลี่ยนทรงผมก็มีนะครับอย่างน้องแคนนี่วันนี้ปล่อยผมยาวแน่นอนตอนขึ้นคอนต้องมารอดูกันว่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมไหมแต่ตอน sound check เนี่ยปล่อยผมยาวดัดลอน ส่วน RORA วันนี้หน้าม้าน่ารักมาก ผมไดตรง หน้าม้าและทุกอย่างคือสวยจึ้ง RORA วันนี้เหมาะมากๆกับการเป็นนางเอกซีรีส์นะครับ PHARITA ยังคงผมตรงเหมือนเดิมยังไม่แน่ว่าตอนขึ้นคอนจะเปลี่ยนทรงผมอะไรหรือเปล่า แต่ตอน sound check เนี่ยผมตรงนะครับ แฟนๆเขากรี๊ดกันใหญ่เลยวันนี้เด็กๆเบมอน พลังเหลือล้นต่อให้เมื่อวานเนี่ยจะเล่นคอนเสิร์ตไป ตั้งแต่ sound check จนถึงจบคอนใช้พลังงานไปมากขนาดไหน แต่ในวันที่ 2 ที่ฮ่องกงไม่มีใครอ่อมเลย Energy ดีมาก เหมือนได้กินอิ่มพักผ่อนกันมาเต็มที่ แล้วก็มาระเบิดพลังในวันที่ 2 ต่อ เชื่อเลยนะครับสมคำรีวิวแน่นอนว่าคอนของเบมอนต่อให้คุณจะไปติดต่อกัน 5 วันรวดเนี่ย Energy เด็กๆก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้แบบไม่มี drop ไม่มีตกแน่นอน sound check เริ่มแล้ว และก็มีโมเมนต์มากมายนะครับ มีโมเมนต์ของแก๊งออนนี่ไลน์แกล้งน้องมักเน่ด้วยคือพี่ใหญ่ RUKA และก็พี่แพร PHARITA เล่นตุ๊กตาที่เป็นหน้าของน้องแคนนี่ตกกระจายนะครับน่ารักมากแฟนๆเห็นแล้วก็แบบเอ็นดูเอ็นดูดูหน้าน้องก่อนตุ๊กตาตัวนั้นจะมีใครพี่ๆคนไหนเก็บกลับบ้านหรือเปล่านะครับต้องมารอดูกันแล้วแหละแต่ตุ๊กตาน่ะน่ารักมากๆเลยกับหน้าน้องแคนนี่